เป็นคนสวยก็ลำบากอย่างเงี้ยนะคะ <laughs> ออกกำลังกายก็ต้องออก เพื่อความสวย ข้าวก็ต้องกินน้อยๆ เพื่อความสวย <sighs> รุงรังซะดี นี่ขนาดฝนตกนะ แต่มันเป็นเม็ดเล็กๆ ก็ยังมา สุดยอดนี่ แต่ไม่ใช่คนน้อยนะคะ คนเยอะนะ
500พี่
มันก็จะมืดเป็นช่วงๆนะคะ แต่ก็ไม่ได้มืดทุกที่นะคะ เห็นไหม วันนี้เอากี่โลดี เดี๋ยวอัดคลิปให้เสร็จก่อน <coughs> ที่นี่เขาจะสนามกีฬาที่นี่เขาก็จะปิด ประมาณ3 ทุ่ม กว่า นี่ ตอนแรกจับไม้สั้นไม้ยาว ออกไม่ออก ออกไม่ออก สรุป ได้ไม้หัก ก็เลยไม่รู้ ก็ต้องออกมา เมื่อวานไม่ได้ออกมา ใช้ชีวิต <coughs> แต่ละเวลาให้มีประโยชน์นะคะ นี่ ลำบากอย่างเนี้ย เป็นคนสวยก็ต้องลำบาก <laughs> ไม่มีใครชมหรอกชมตัวเอง คนเราอ่ะ ถ้าไม่ชมตัวเองอ่ะ จะรอให้ใครมาชมแล้วคะ จริงปะ เดินเร็ว เดินเร็วก็เหมือนวิ่งนะคะ บางครั้งเราก็ต้องเซฟข้อเข่าบ้างนะคะ ไม่ใช่เห็นเพื่อนวิ่งวิ่งตามเพื่อน โอ้มาดูทีข้อเข่าใช่ไหม ต้องดูด้วยนะจ๊ะ นี่ตรงนี้ นี่ด้านหน้า ไปเรื่อยๆนะคะ คนเยอะอยู่นะ ชอบทำอะไรคนเดียว ไปไหนคนเดียว จริงๆ บางทีไปหลายคนก็ โอ๊ย คนนู้นอยากจะกลับเวลานี้ คนนี้อยากจะกลับเวลานู้น มันก็แล้วแต่นะคะ แล้วแต่ เอาที่สะดวก ว่างเมื่อไหร่ค่อยมาเจอกัน บางคนเขาก็จะสะดวกแบบนี้ บางคนก็สะดวกแบบนั้น <coughs> เวลาว่างก็ไม่เหมือนกัน นี่ว่าตอนเย็นก็ทำหน้าลูกค้าเสร็จ ทำกับข้าวให้ลูกกินเสร็จ เจอ กินข้าวนิดเดียววันเนี้ย รีบ เห็นไหมคะ บ๊ายบาย นี่ สู้ๆ สู้ๆ ค่ะ บ๊ายบาย